ความเป็นธรรมะสองที่ยากจะเข้าใจก็ขั้นโลกุตระ เพราะกุศลอกุศลเป็นโลกิยะที่ไม่มีวันหมดสิ้นไปจากวิบากกรรมของคนแต่ละคน จนกว่าผู้นั้นจะปรินิพพานเป็นปริโยสารจึงจำเป็นต้องยกเลิกทิ้งไป ส่วนธรรมะสองคือ บุญ บาปนั้น เป็นโลกุตระ เมื่อผู้ใดทำบุญกำจัดบาปจบสิ้น ก็เป็นผู้หมดสิ้นบุญสิ้นบาป ปุญญปาปะปริขีโน ที่จะมีในกรรมที่ไปกับการอีก เป็นผู้จบการกริยา คือทำการตายเสร็จแล้ว คนผู้นี้จะไม่มีกริยาของการตายของบาปในจิตตนอีกแล้ว คนผู้นี้เป็นอรหันต์กริยาทุกกริยาในทุกๆการ จึงไม่มีการเกิดการตายของบุญและบาปกันอีกแล้ว การจะยกกรรมวิบากของตนทิ้งได้ ก็ต้องเป็นคนผู้เป็นอรหันต์ขึ้นไปที่จะกระทำการตายลงด้วยปรินิพพานเป็นปริโยสารเท่านั้น มูลสูตร พระไตรปิฎกเล่ม ยี่สิบสี่ ข้อ ห้าสิบแปด เพราะอรหันต์คือผู้ทำกาละ ตายเป็นแล้ว หรือผู้ทำการตายสำเร็จแล้ว กรรมของอรหันต์จึงไม่มีบาปหรือบุญอีกแล้ว ปุญญปาปะปริขีโน ชนี้คือกรรมไม่มีวิบาก นอกนั้นไม่มีใครสามารถเลิกวิบากกรรมของตน ทำกาละก็ดี การกริยาก็ดี หมายถึงการตายหรือการกระทำความตายให้ตน สำหรับอรหันต์คือผู้เกิดสองครั้ง หรือตายสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งเกิดทางสรีระจากท้องแม่ที่คลอดออกมาจากมดลูก เป็นการเกิดแบบชลาพุชโยนิ ถ้าตายก็ตายทางสรีระ คือตายกายแตก กายสะเพทา ครั้งที่สอง การเกิดของสัตว์ทางจิตวิญญาณ สัตว์โอปปาติกะ เป็นการสะสมพลังงานของสัตว์ทางวิญญาณ โอกันติ อภินิพพติ ที่คลอดแบบผุดเกิด เป็นการเกิดแบบโอปปาติกะโยนิ นั่นคือจิตวิญญาณหนึ่งตายลง จิตวิญญาณที่ต่อจากนั้นก็เกิดต่อทันที ไม่มีเกี่ยวกับสรีระที่เป็นดิน น้ำ ไฟ ลม มีแต่กายกับสัญญาเท่านั้นที่เป็นสัตว์อยู่ ตามความเป็นสัตว์ในสัตวาสเก้า หรือวิญญาณฐีติเจ็ด สามร้อยเก้า อรหันต์คือผู้ทำบุญและไม่ลึกลับในบุญ ส่วนผู้เป็นอรหันต์ไม่มีการเกิดแบบโอปปาติกะโยนิ มีแต่ทำกาละ ตาย หรือทำการกริยา ทำการตาย อรหันต์คือผู้ทำการตายของสัตว์โอปปาติกะ หรือทำการตายของบาปของอกุศลในจิตตนสำเร็จเด็ดขาด ด้วยอาวุธวิเศษ ศาสตราคือบุญ หรือความรู้ขั้นโลกุตระ ศาสตา มิใช่ผู้ทำการเกิดทางสรีระเนื้อหนังเลย ส่วนบาปนั้นมันเป็นจิตชั่ว ซึ่งเป็นกรรมที่จะทำเป็นโยนทิ้งไปดื้อๆไม่ได้ เพราะมันเป็นโทษเป็นภัยที่คนอื่นเขาเดือดร้อน เขาก็ยึดพยาบาทอยู่ที่เขาไม่ยอมทิ้ง แต่กุศลก็ไม่ใช่บุญ กุศลเป็นภาคหรือส่วนที่ไม่ใช่ความชั่ว เป็นความดี ซึ่งเป็นสมบัติโลกิยะไม่มีศูนย์ ต่างจากบุญมีศูนย์ แม้บุญจะฆ่า แต่ก็ฆ่าอกุศลจิตหรือจิตบาปเท่านั้น คือฆ่าเฉพาะกิเลสในจิตของตนเองเท่านั้นด้วย ไม่ฆ่าอะไรอื่นเด็ดขาดนอกจากกิเลส บุญเป็นแค่พลังงานจิต ทำการกำจัดหรือฆ่ากิเลสเสร็จ บุญก็จบหน้าที่ของพลังงาน ไม่มีความเป็นบุญเหลืออยู่อีก บุญจึงสะสมไม่ได้ ไม่ใช่สมบัติ อรหันต์คือปัญญาที่สูงสุด ไม่ลึกลับในบุญ สามร้อยสิบ อรหันต์คือผู้ไม่ลึกลับในการเกิดการตาย บุญทำหน้าที่ทำลายหรือกำจัดเป็นวิบัติ บุญเป็นนักฆ่าผู้ยิ่งใหญ่ บุญฆ่ากิเลสเท่านั้น บุญไม่ฆ่าผิดไปจากกิเลส หากเป็นจิตดีแท้ กุศล บุญจะไม่ฆ่าเด็ดขาด อรหันต์จึงทำบุญที่ละเอียดชัดแม่นคมยิ่ง ไม่จับตัวอกุศลจิต หรือตัวบาปผิดเพี้ยนเด็ดขาด จึงฆ่าถูกตัว เพราะบุญต้องมีปัญญาแท้ ปัญญาเป็นโลกุตระ ชนี้ชนี้คือ วิสัยขั้นฌาน ไฟ ซึ่งเผากิเลสวิสัย นี้คือบุญ โลกุตตรธรรม เป็นฌานวิสัยที่อจินไตยจริงๆ ผู้ไม่มีภูมิถึงขั้นฌานวิสัยแบบพุทธ เดาไม่ได้เด็ดขาด ฌานพุทธวิสัยจึงเป็นอจินไตยจริงแท้แน่ที่สุด ผู้ปฏิบัติได้แต่ฌานโลกีกัน ก็เพราะความเป็นฌานวิสัยของพุทธเป็นอจินไตย ปุถุชนคนโลกีจึงต้องศึกษาฌานของพุทธให้สัมมาทิฏฐิก่อน จึงจะปฏิบัติได้ ทุกวันนี้เข้าใจความเป็นฌานแบบพุทธกันไม่ได้แล้ว เข้าใจความเป็นฌานกันแต่แบบโลกี หรือของเดียรถีย์อยู่ทั่วไป และปฏิบัติได้กันแต่ฌานโลกี มีผลกันแค่ฌานโลกี จึงได้แต่อาศัย มีนิสัย มีวิสัยกันแค่ฌานโลกี ก็ไม่มีวันจะได้ฌานวิสัยของพุทธแน่ยิ่งกว่าแน่ สามร้อยสิบเอ็ด เนื้อแท้ของภูมิธรรมขั้นฌานวิสัยคืออย่างไร จิตวิญญาณขั้นฌานวิสัยนั้นมันมีสมรรถนะ มีอาการ มีลักษณะอย่างไรกันแท้ คำว่าฌานวิสัยนี้เป็นขั้นที่สองของความเป็นอจินไตยสี่ รองจากพุทธวิสัย ซึ่งนับจากสูงลงมาหาต่ำ และขั้นที่สามของอจินไตยสี่คือวิบากแห่งกรรม ขั้นที่สี่ก็ความคิดเรื่องโลก โลกจินตา แต่ถ้านับจากล่างขึ้นไปขั้นหนึ่งก็โลกจินตา ขั้นสองก็กรรมวิบาก ขั้นสามจึงจะเป็นฌานวิสัย ขั้นสี่พุทธวิสัย วิสัยนี้คือสยะหรือใส ซึ่งหมายถึงเอง คือตัวตนเองที่สามารถมีฌานสูงขึ้นถึงขั้นวิ นั่นคือวิเศษ พิเศษยิ่งใหญ่ วิสิทธิ์ เลิศ วิสาท แกล้วกล้า ชำนาญ มั่นใจ วิสุทธิ์ ความสะอาดหมดจด บริสุทธิ์ เป็นต้น วิสัยจึงมีความหมายว่าพิเศษยิ่งใหญ่ เลิศยอด แกล้วกล้า ชำนาญ มั่นใจ บริสุทธิ์ สะอาดหมดจด ฌานวิสัยจึงสูงส่งมากกว่า คนที่มีพลังงานอุณหธาตุหรือไฟธาตุ แค่อาศัย แค่นิสัย ชัดเจนไหม ฌานวิสัยนั้นเป็นฌานโลกิยะก็ได้ เป็นฌานโลกุตตระก็ได้ แล้วแต่ทิฏฐิของใคร ถ้าใครเข้าใจความเป็นฌานได้แค่โลกิยะ ก็จัดอยู่ในพวกมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งจะได้แต่ฌานแบบที่ไม่ใช่พุทธ แต่ถ้าใครเข้าใจความเป็นฌานเข้าขั้นโลกุตตระ จึงจะจัดอยู่ในพวกสัมมาทิฏฐิที่เป็นแบบพุทธ สามร้อยสิบสอง วิสัยของฌานโลกิยะกับโลกุตตระแตกต่างกันไฉน เพราะฌานที่เป็นโลกิยะนั้นมีคุณสมบัติเพียงแค่กดข่มหรือสะกดจิตให้สงบให้เก่งๆได้ ทำเป็นคราวๆเท่านั้น เพราะไม่มีผลของโพชฌงค์เจ็ด ไม่ปฏิบัติตามมรรคองค์แปดบริบูรณ์สมบูรณ์ หรือไม่ได้ดำเนินไปตามโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดอย่างสัมมาทิฏฐิจนสำเร็จผลจบกิจ เพียงแต่ทำให้พลังงานนามธรรมของตนอยู่ในอำนาจ สามารถควบคุมให้อยู่ในอาณัติของตนได้เยี่ยมยอดเป็นครั้งคราว แล้วต้องเลิก แล้วก็ต้องทำใหม่อยู่เสมอ ซึ่งหากไม่มีการควบคุมหรือไม่ตั้งใจมีสติควบคุมมัน ก็ไม่มีความเป็นฌาน กล่าวคือไม่เป็นฌานจนเป็นปกติสามัญ ซึ่งไม่ต้องตั้งใจทำฌานให้แก่ตนอีก ก็มีฌานไม่ได้นั่นเอง โดยเฉพาะฌานโลกีต้องเข้าไปอยู่ในภวังค์หรืออยู่ในภพภายใน หากมีภายนอกด้วยเกี่ยวข้องสัมพันธ์ร่วมด้วยกับสัมผัสภายนอกอย่างเป็นปกติชีวิต ก็เป็นฌานปกติไปตลอดไม่ได้ จึงเป็นฌานที่ไม่มีผลสำเร็จจบจริง ซึ่งแตกต่างจากฌานที่เป็นโลกุตระ พลังงานอุณหธาตุ พลังงานนามธรรม สามารถเผาทำลายกิเลสให้สลายไปจนหมดสิ้นเกลี้ยงบริสุทธิ์สะอาดหมดจดได้แท้จริง ยั่งยืนตลอดกาลในชีวิตปกติสามัญตื่นๆไม่ต้องหลับตา รับรู้ภายนอกเป็นปกติจิตก็เป็นฌานได้ตลอด จบกิจเสร็จการฌานเป็นวิสัยของชีวิตตนปกติ สามร้อยสิบสาม ความเป็นฌานของศาสนาพุทธเป็นอจินไตย เมื่อเป็นได้สำเร็จแล้วก็มีชีวิตที่ดำเนินไปได้โดยไม่มีกิเลสาสวะอยู่ในชีวิตตลอดไป เป็นชีวิตธรรมดาสามัญ ไม่ต้องเรียกว่ามีฌานอีกก็ได้ เพราะแท้จริงจิตมีฌานวิสัยในตนแล้วเป็นอัตโนมัติ เป็นตถตา เป็นแอกเซียม ซึ่งจากอาศัยเจริญขึ้นเป็นนิสัย แล้วจึงเจริญขึ้นเป็นวิสัย ที่สุดจุดท้ายแท้ๆเป็นอนุสัยกันทีเดียว อนุสัยในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงกิเลสเด็ดขาด อย่าหลงผิดเป็นอันขาด มันคนละขั้ว เพราะไม่ใช่อนุสัยกิเลส แต่เป็นฌานที่มีวิสัยสูงสุด วิเศษ วิสิทธิ์ วิสุทธิ์ ตั้งสติดีๆนะ คำว่าอนุสัยในที่นี้เป็นฌานวิสัยขั้นโลกุตระที่มีคุณสมบัติขั้นตถตา นั่นคือได้โดยไม่ยาก ได้โดยไม่ลำบากในฌานทั้งสี่ ซึ่งมันเป็นสามัญปกติของชีวิตทีเดียวที่ผู้มีฌานนี้ ก็คือคนมีพลังงานทางจิต อุณหธาตุ อันสามารถไม่มีกิเลสอยู่เสมอยั่งยืนถาวรโดยไม่ต้องทำฌานกันอีกเลย เป็นความจริงหรือสัจธรรมที่เป็นจริงที่สุดแล้ว ไม่ต้องพิสูจน์แล้ว แอกเซียม